ก่อนที่ดิฉันจะคุยกับแขกรับเชิญคนนี้ คุณผู้ชมคะ ดูเรื่องราวของเขาผ่าน VTR ตัวนี้ค่ะ เชิญค่ะ
ชาเย็นไหม อ่ะ อะไรดี ชานมชาเย็นชาเขียว ฮัลโหล โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ พี่ครับแซนด์วิชไหมครับ แซนด์วิชพี่ เดี๋ยวนี้ขอบคุณครับได้ครับได้
แขกรับเชิญคนนี้เขาเป็นรุ่นน้องที่คณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยของดิฉันเองค่ะ เขาต้องการรายได้เดือนหนึ่ง 150,000 บาท เขาเอาไปทำอะไร พบกับเขาเลยค่ะ น้องเอก อินทัศน์ สัตยานุรักษ์ค่ะ เชิญค่ะ เชิญนั่งครับผม
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เชิญครับ เอกอยู่คณะนิเทศจุฬา ปีอะไรแล้วครับผม
ครับ อยู่ปีสองครับ
ปี 2แล้ว ที่จุฬาคุณจะเพื่อนจะไม่เรียกคุณว่าเอก เพื่อนจะเรียกคุณว่าอะไร
เก๊กฮวยครับ
เก๊กฮวย ทำไมเขาเรียกเราว่าเก๊กฮวยอะ
เพราะว่าผมขายเก๊กฮวยมาก่อนนะ
ขายเก๊กฮวยมาก่อน
ครับ
จุดเริ่มต้นของการขายเก๊กฮวยของคุณคืออะไรคะเอก
ผมเคย เกิดจากว่ารู้ที่ว่าที่บ้านเป็นหนี้อะไรเงี้ยครับก็เลยเริ่มทำหาเงินอะไรเงี้ยครับเริ่มจากการปล่อยกู้ก่อนครับ
ปล่อยกู้
ฮะ
คุณมีเงินเหรอตอนนั้นน่ะ
มีแบบว่า2-3 พันเนี่ย
2-3 พันคุณให้ใครกู้อ่ะ
ก็ในซอยผมตอนที่หอครับก็จะมีแบบว่า ก็มีแบบว่า แม่บ้านอะไรเงี้ยที่เขาอยู่แล้วเขาก็เฮ้ยเขาต้องการเงินนะเขาอะไรเงี้ย
อ๋ออ๋อ
รับแบบว่าให้เขาก่อนไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาคืนให้แล้วมีดอกเบี้ย
อ๋อ อ๋อ
ฮะ
คุณก็เลยคิดว่าไอ้ตรงดอกเบี้ยตรงเนี้ยน่าจะเป็นรายได้เสริมของเราได้
ใช่ฮะใช่
แล้วมัน work ไหมปล่อยกู้
ก็ผมเริ่มด้วย2,000 บาท
อ่า
ปลายเดือนมีประมาณ500
เออ
แล้วก็ทำไป3-4 เดือนนะผมได้รวมกัน30,000
โอ้
นะ
ตอนแรกก็ดูดีนี่
ใช่ฮะแล้ว
เอาแล้วทำไมไม่ทำต่อ
เพราะว่า พอเดือนที่4เดือนที่5ปุ๊บอะครับป้าเขาก็หายหมดเลย
อ้าว
<laughs>
คือ เชิดเงินหนีหายไปหมด
ใช่ฮะ
ปล่อยกู้ไม่ work ทำอะไรต่อ
ผมก็ไปพนันบอล
เลยเหรอ
ใช่เพราะ
แล้วตกลงมันได้ไหม
มันเจ๊งเลยฮะ
คราวนี้เจ๊งเลย
<laughs> หมดเลย
หนักกว่าเดิมอีก
หนักกว่าเดิมเลย
พนันบอลก็ไม่ดี
ฮะ
ทำอะไรอีก
ผมปล่อยกู้ไม่ดีพนันบอลก็ไม่ดีก็เลยเดินไปในซอยถามคนในซอยว่าผมทำอะไรดีผมอยากจะมีแบบว่าช่วยที่บ้านอ่ะ
เออ
อย่างน้อยหาเงินให้ตัวเองก็ยังดีก็เลยไปเห็นว่าทุกร้านขายเก๊กฮวยหมดเลยฮะ
เออ อ๋อน้าร้านในซอยบ้านทำไมมีแต่คนขายเก๊กฮวย
นี่ก็เก๊กฮวยก็ผมเลยคิดว่าต้องขายดีแน่เลย
เออ
ก็เลยเอาบ้างแล้วขายเก๊กฮวยบ้าง
แล้วคุณทำเก๊กฮวยเป็นเหรอ
ไม่เป็นผมก็
ทำไงอ่ะ
<laughs> เลยต้องไปเรียนกับป้าที่เขาขายที่โรงเรียนนะ
อ๋อให้ป้าที่โรงเรียนสอนทำเก๊กฮวย
ครับใช่
แล้วคุณก็เอาน้ำเก๊กฮวยออกมาขาย
ผมก็ไม่มีที่ทำเพราะว่าอยู่หอไม่มีเตาไม่มีอะไรผมก็เลยชวนเพื่อนทำ
เออ
มีเพื่อนคนหนึ่งเขาก็บ้านอยู่ตลิ่งชันโอเคก็ไปทำกับเขาเนี่ยฮะ
อืม อืม
ปรากฏว่าก็ทำออกมาได้แต่ว่ากว่าจะขนจากตลิ่งชันมาเนี่ยฮะมันเสียหมดเลย
อ๋อมันใช้เวลาเดินทางไกลก็ไกล
ครับ
เก๊กฮวยก็เลยไม่ work อีก
ครับฮะ
เดี๋ยวนะเอกถามหน่อยบ้านเป็นหนี้10 กว่าล้าน
ครับ
ในครอบครัวคุณมีใครบ้างอ่ะ
มีคุณพ่อ
ค่ะ
มีคุณแม่
ค่ะ
แล้วก็มีน้องสาวอีกคนหนึ่ง
เออ
นะฮะ
เพราะฉะนั้นครอบครัวคุณมี4 คน
ใช่ครับมีผม
คุณเป็นคนโต
ใช่ครับ
คุณก็เลยคิดว่า อย่างน้อยๆคุณต้องช่วยที่บ้านบ้าง
สำหรับมุมมองของเอกคือเอกอยากจะหาเงินที่เป็นค่าใช้จ่ายของเอกเอง
อ่า
คือไม่ต้องเป็นของเอกอะ
อ่า
ในต่อไปเนี้ยครับ
ความรับผิดชอบส่วนตัวคุณจะดูแลตัวเองให้ได้
ครับ ใช่จะดูแลตัวเองให้ได้
พ่อแม่ก็ทำของพ่อแม่ไป
ครับ
แต่ที่ มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นอีกก็คือ แม่คุณก็มาป่วยอีก
ใช่ครับ
คุณแม่เป็นอะไรคะเอก
ก็ เมื่อพฤศจิกาปีที่แล้วครับก็ปรากฏว่า คุณแม่ก็ตรวจพบว่าเป็นมะเร็งเต้านม ระยะที่4
ตรวจครั้งแรก
ตัวครั้งแรก
เป็นระยะ 4เลย
ใช่ครับตัวแรกเป็นระยะ4เลยครับ
แสดงว่าก่อนหน้านี้คุณแม่จะไม่ได้ตรวจสุขภาพมาก่อน
คุณแม่ทำงานเยอะมากแล้วก็ไม่ค่อยดูแลตัวเองแล้วก็คือทำงานถึงตี 3ทุกวันเลย
เพราะแม่ต้องหาเงินมาใช้หนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วก็แบบว่า ก็ตรวจปุ๊บคือเหมือนแม่เขาเจอว่าเป็นก้อนอะไรเงี้ยก็ไปตรวจแล้วก็เป็นระยะ4เลยครับ
พอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นกับชีวิตคุณและครอบครัวคุณ คุณต้องทำไงต่อไปเอง
ตอนนั้นพอรู้ว่าเป็นปุ๊บผมกลับไปที่บ้านนะครับ กลับไปที่บ้านแล้วก็เขาตอนแรกเขาโทรมาเขาบอกว่าเนี่ยแม่ตรวจพบว่าเป็นมะเร็งระยะที่2นะ
อืม
เขาบอกผมเป็นระยะที่2
อืม
ผมก็รีบกลับบ้านแล้วไม่ทำอะไรแล้ว คณะไม่เรียนไม่อะไรนะ
อืม
กลับไปถึงปุ๊บ ปรากฏพ่อก็บอกว่าเนี่ย คุณแม่ไม่รู้นะว่าตัวเองอ่ะไม่ได้เป็นระยะที่2
อ๋อ
คุณแม่เป็นระยะที่4แล้ว
ทุกวันนี้เขารู้ยัง
ทุกวันนี้เรายังไม่ได้บอกฮะเรายังไม่ได้บอก
เพื่อให้แม่มีกำลังใจที่ดีขึ้น
ใช่ใช่ใช่
อ่ะเพราะฉะนั้นหนี้หมดไปแต่แม่เป็นมะเร็ง
ฮะ
เอกก็เลยคิดว่าเอกจะต้องทำอะไรอีกสักครั้งหนึ่ง
ใช่
เพื่อแม่ของเรา
ใช่ครับ
แต่ละเดือนคุณต้องมีค่าใช้จ่ายเดือนละกี่บาทคะ
ตอนนี้รวมแล้วประมาณ150,000ครับ
150,000 บาท
ครับ
คือการรักษาแม่ล้วนๆเลย
ไม่ใช่ครับถ้าการรักษาแม่จะมี81,000ตรงคีโม
ค่ะ
แล้วก็ยาอื่นอีกประมาณ30,000 กว่าบาท เป็น110,000ใช่ไหมครับแล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายกับหนี้รวมกันแล้วประมาณ40,000
ค่ะ เพราะฉะนั้นในเดือนหนึ่งคุณต้องหาให้ได้150,000
ครับ
ทุกวันนี้เอกต้องทำอะไรบ้างคะ
ทุกวันนี้ ผมก็ ตอนเช้าผมก็จะไปที่มหาลัยแล้วก็ขายแซนด์วิช
เหมือนที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้
ครับแล้วก็จะมี เต้าหวยนะเต้าหวยแล้วก็มีชานมชาเขียวแล้วก็ตอนเย็นปุ๊บคนเลิกเรียนแล้วก็อยากจะกินแบบอะไรเย็นๆก็กินไอติมก็มีไอติมด้วยฮะ
คุณก็เอาไอติมมาขายอีก
มาขายอีกฮะ
แล้วคุณได้เรียนไหมเนี่ย
ได้เรียนนะก็คือผมทำทุกอย่างที่ไม่ได้เกี่ยวกับเรียนเพราะว่าผมสัญญาแม่ผมจะเรียนให้จบ
ยังได้เรียน ขายอะไรอีกไหม
ก็ครับก็นอกจากอันนี้ปุ๊บผมก็มีทำสมุดแล้วก็ไปส่งที่ ศูนย์หนังสือครับ
คุณเย็บสมุดเองเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ครับก็เป็นที่โรงงานเขาทำแต่ว่า
อ๋อคุณสั่ง
ครับคือเป็นของเพื่อนที่ทันตะเขาทำ
ค่ะ
แล้วก็ขายไม่ได้เขาบอกเฮ้ยช่วยขายหน่อยผมก็เลยรับมาขายฮะ
อ๋อ
ครับ
ขายเล่มละกี่บาท
อันนี้เล่มละ40 บาทครับ
40 บาทแล้วคุณไปฝากขายที่
ที่ศูนย์หนังสือจุฬา
ศูนย์หนังสือจุฬาอ๋อตุ๊กตาหมาคืออะไรอะเอก
เอาเป็นตุ๊กตาทำมือครับแล้วก็ ผมไปเจอมาแต่เขาจะใช้เป็นของชำร่วยในงานแต่งงาน
อ๋อ
ครับผมหรือว่าเป็นตุ๊กตาของขวัญของฝากก็ได้
เออ
ผมก็มีป้าแก่ๆแล้วฮะเขาอายุ70กว่าแต่เขาไม่อยากขายปลีกแล้ว
เออเออ อืม
เขาว่าทำแล้วก็ส่งอะไรเงี้ย
อ๋อคุณก็เลยรับ
รับมา
มาขายตุ๊กตาหมาอีก
ครับใช่ฮะ
นี่ขายตัวละกี่บาท
อันนี้ก็ยัง40 บาทครับ
40 บาท คือเหมือนกับว่าอะไรก็ได้ที่ขายได้คุณขายหมด
ครับ
นอกเหนือจากการขายแล้วอ่ะคุณยังมีรับไปทำอะไรอีกนะ
นอกเหนือจากการขายแล้วก็มีช่วงหนึ่งที่ไปเป็นเซลล์ด้วย
เซลล์ขายอะไร
เซลล์ผมก็อยู่กับเป็นบริษัทจำลองจุฬาฮะแล้วก็จะมีสอนงานให้ขายหลายๆอย่างเลยครับผมก็ขายตั้งแต่กล้องทีวีแอร์ตู้เย็น
เออ เออ อืม
เครื่องสำอาง
เออ
ฮะซึ่ง ก็ทำแล้วก็พอ หลังจากนั้นก็มีติดต่อพยายามที่จะเอามาขายเหมือนกันก็ได้ขายแอร์อยู่ครับตอนนี้
ขายแอร์ด้วย
ครับ
ขายได้ไหม
ก็พอได้3ตัวอยู่
โธ่ คือเพราะฉะนั้นมีอะไรขายได้เอกขายหมด
ใช่ครับแต่ก็พยายามที่จะทำให้มันแคบลงก็คือพยายามจะทำให้ไม่กี่อย่าง
อืมอืม
เพราะว่าตอนนี้มันหลายอย่างแล้วมันก็เหนื่อย
อืมอืม
มันโฟกัสไม่ได้ฮะตอนนี้ก็พยายามจะทำแบบ
เออ
ให้มันดีไปเลยแล้วอยากจะย้ายเข้าไปที่อินเทอร์เน็ตมากกว่าเพราะว่าการขายปลีกนี่มันก็เหนื่อยแต่ว่าผมก็ต้องการเงินเร็วฮะก็เลยต้องทำไปด้วยพร้อมๆกัน
อ๋อ เออเออ เออคุณก็ต้องลงไปขายเองด้วย
ฮะเพราะทำอินเทอร์เน็ตมันก็สัก3 เดือนกว่ามันจะ work อะไรเงี้ยเป็นอย่างน้อย
เออ คุณต้องหารายได้เดือนละ150,000 150,000อย่างเงี้ยคุณหามากี่เดือนแล้ว
ผมถ้าจริงๆก็ประมาณ2 เดือนครึ่งอะไรเงี้ย
2 เดือนครึ่ง
ครับ
ที่พยายามหาให้มัน cover 150,000ให้ได้
ใช่
ใน Facebook ของคุณคุณเขียนว่า คุณไม่ขอรับเงินบริจาค
ครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าตอนแรกที่แม่ป่วยแล้วก็ทางนิเทศนะฮะก็ต้องขอบคุณนะฮะมหาลัยพี่ๆน้องๆทุกคนนะฮะก็มีไปถึงแชร์ไปจนถึงพี่โอปอก็แชร์ด้วยฮะ
อืมอืม
แล้วก็เป็นระดมเงินมาถึง500,000อะไรเงี้ย
อืม
ก็ใช้มาจนถึงเดือนมิถุนาอะไรเงี้ย
อืม
แต่เสร็จปุ๊บถ้ามันหมดผมก็ต้องขออีก
อืม
ถ้าผมขอคราวนี้ผมก็ต้องขออีก
อืม
ประเด็นของมันคือว่า ตอนนี้คุณหมอบอกว่าแม่อาจจะต้องใช้ยาเนี้ยไปจนกว่าจะควบคุมโรคไม่ได้ ครับมันก็คือความหมายคือผมไม่รู้ว่าผมต้องใช้เงินจำนวนเท่านี้ไปอีกนานแค่ไหน
อืม
ถ้าผมขอแล้วผมก็ต้องขออีก
อืม
มันก็จะไม่จบไม่สิ้นนะฮะผมก็พยายามที่ว่าแต่ทำเป็นธุรกิจเราให้ประโยชน์กับเขาด้วย
เออ เออ
ที่เขาได้ประโยชน์จริงๆแบบเขาได้กินเขาได้อะไรเงี้ย
เออ
แล้ว เราก็ กลับมาได้กลับมาผมว่านี้มีแนวทางที่จะยั่งยืนได้
อืมอืม
ถ้ามีผมอาจจะไปร้องเพลงก็ได้เปิดหมวกก็ได้ก็เป็นน่าสนใจแต่ว่า
อืมอืม
มันก็ต้องเป็นผมไปอีกอ่ะ
เออ
มันก็จะไม่ยั่งยืนอีกแล้วก็นอกจากเรื่องของการหาเงิน
เออ
ผมก็ต้องหาที่รักษาแม่ด้วยเพราะว่าตอนนี้แผนปัจจุบันเนี่ย
เออ
ถ้าเขาบอกเราแบบนี้ผมว่าต้องหาทางเลือกอื่นเหมือนกัน
อืม อืมอืม
เขาทำให้เราไม่มีทางเลือกนะฮะเราก็ต้องหาทางเลือกอื่นว่าเป็นสมุนไพรไหมเป็นอะไรฮะ
อืม คือคุณก็หาทุกวิถีทางที่อยากจะรักษาแม่ให้ได้ เอกเคยคิดไหมว่าเราอายุตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่
19ครับ
อายุ19ปีคุณต้องหาเงินเดือนละ150,000ซึ่งไม่ได้หามาเพื่อความสุขสบายส่วนตัว แต่ทำเพื่อครอบครัวและแม่ของคุณคุณเคยคิดไหมวัน ทำไมเราอายุ19เราต้องมาทำอะไรขนาดนี้
ผมไม่ได้สนใจว่าผมอายุเท่าไหร่เลย
อืม
แต่ว่าผมแค่คิดง่ายๆว่า อย่างแม่เราเห็นเราป่วยอย่างเงี้ยแม่เขาก็พยายามที่จะแบบ
อืม
ดูแลเรายานี้ไม่ดีเขาก็เปลี่ยนยา
อืม
หมอคนนี้ดูแลไม่ได้ก็เปลี่ยนหมออะไรเงี้ยเอาจนเราหายอ่ะ
อืม อืม
คราวนี้พอถึงตาเขาป่วยบ้าง
อืม
เราก็ได้ทำกลับไปได้บ้าง
คุณก็จะทำให้แม่อย่างดีที่สุด เท่าที่กำลังความสามารถคุณจะมี
เท่าที่ผมรู้ว่าคือผมยังรู้สึกว่าผมยังพยายามไม่สุดนะ ผมจะพยายามต่อไป
แม่คงดีใจเนาะแล้วก็ภูมิใจในตัวคุณที่คุณเป็นลูกที่แบบ มันยิ่งกว่าคำว่ากตัญญูอีก คุณทำเกิน หน้าที่ของลูกคนหนึ่งเลยล่ะทีเดียว เอกคะคุณต้องทำงานตลอดทุกวันทั้งวัน ผลการเรียนของคุณเป็นไงอะ
2 เทอมที่ผ่านมาผมได้ 3.1 ครับ
คุณก็เรียนใช้ได้เลยทีเดียว เพราะนี่คือสิ่งที่คุณได้สัญญากับแม่ไว้
ฮะ
ว่าคุณจะตั้งใจเรียนให้ดีที่สุด ถ้าคนดูทางบ้านที่เขาดูรายการเราอยู่ แล้วเขาอยากจะช่วยคุณนะเอก เขาจะช่วยคุณได้ยังไงบ้างอะ
ผมมีหลายอย่างนะ
อยากจะซื้ออะไร
ใช่
ได้เลย
ตรงไปตรงมา
นะมีโมบายด้วยนี่ไหนส่งมาดูหน่อยสินี่มีโมบาย
มีโมบาย
สำหรับคนที่มีลูกอันนี้ไว้ใช่ไหมไปลูกเล็กเล่นใช่ป่ะ
ได้ครับ
ทารกเล่นหรือว่าตกแต่งบ้าน
ตกแต่งก็ได้ นะครับ
อันนี้กี่บาทขายกี่บาท
อันนี้ขาย250ครับ
250 บาทเอง
ครับ
โอ้นี่ติดป้ายไป350นะคุณลดราคาให้เราปะเนี่ย
ครับ
เอกชอบลดราคานะเต้าหวยนะ ขายถ้วยละ25นะบอกแต่พี่เท่าไหร่ถ้วยผมลด20ก็ได้โถ ไม่ต้องลด วันนี้ช่วยอุดหนุนนะคือบอกแล้วว่าเอกไม่ขอรับเงินเพราะฉะนั้นเรา มีอะไรเอกขายอะไรอุดหนุนได้ ความฝันสูงสุดของเอกตอนนี้มันคืออะไรอะ
อืม ความฝันสูงสุดของผมแล้วฮะ ถ้า หยาบๆเลยคือผมอยากทำหนัง
อืม
แต่ว่าตอนนี้มันก็เปลี่ยนไปฮะผมรู้สึกว่า ผมเชื่อว่าอย่างแนวทางของเอกชนฮะสามารถช่วยคน ได้มากกว่าแนวทางของแบบเราจะไปรอจากรัฐบาลหรืออะไร
อืมอืม
เราอาจจะเป็นองค์กรที่ช่วยคนอย่างตอนที่ผมได้ทุนของมหาลัยฮะ
อืม
20,000 บาทผมอยู่ไปได้เดือนครึ่ง
อืม
20,000 อาจจะไม่ใช่เงินที่เยอะเลยสำหรับใครฮะแต่ผม
ค่ะ
มีกินมีอยู่ได้
เออ
เนี่ยเป็นเดือนครึ่งอะไรเงี้ย
อืม
2 เดือนคือผมก็รู้สึกว่าถ้าเราทำขึ้นมาได้ผมคง
อืม
ชีวิตเราคงไม่ต้องการเงินเยอะมากมาย
อืม
มาถึงจุดหนึ่งผมเข้าใจแล้วว่าเงินมันก็ไหลไปไหลมา
อืม
นะแต่มันไหลไปถูกคนหรือเปล่าคนที่เขาต้องการจริงๆหรือเปล่า
อืม อืม
ถ้าเพราะฉะนั้นผมว่าน่าจะทำเป็นเป็นมูลนิธิเป็นอะไรได้ช่วยคนได้มากกว่านี้อาจจะมีคนแบบผม
อืม อืม
อยู่ในมุมมุมหนึ่งที่เรายังไม่เคยเห็นก็ได้
อืมอืม อืม
ผมว่าอยากจะช่วยเขาเหมือนกัน
คุณอายุ19ปี ที่ฉันถามเรื่องความฝันของคุณ คุณกลับคิดถึงคนอื่นเนาะ เพราะคุณอาจจะเข้าใจว่า ถ้าคนที่คนอื่นเขาเป็นแบบคุณ เขาจะรู้สึกอย่างไรใช่ไหม เด็กคนนี้สู้ชีวิตเหลือเกินคุณผู้ชมค่ะ ถ้าเราต้องการจะสนับสนุนใครสักคนหนึ่ง หรือจะช่วยใครสักคนหนึ่ง ดิฉันอยากให้ทุกคนได้ช่วยคนแบบเขา คุณคิดอย่างไรเวลาที่มันเจออุปสรรคเจอปัญหา เจอเรื่องเยอะแยะอย่างเงี้ยแล้วคุณก็ผ่านมันมาได้เอง คุณคิดอะไรอ่ะ
ผมว่าผมไม่ได้เก่งขนาดที่จะคิดว่าคิดแล้วปัญหามันตายไปเลย
อืม
ผมไม่ได้เก่งขนาดนั้นมันมีที่ท้อที่สุดมันมีที่ร้องไห้มันมีที่แบบว่า
อืม
คิดว่าตัวเองจะทำไม่ได้หรือเปล่า แต่สุดท้ายพอจมอยู่กับความคิดนั้นเยอะพอ เราจะรู้ว่ามันไม่มีประโยชน์ ต่อให้ผมคิดว่าผมทำไม่ได้ ผมมีประโยชน์เลยผมกลายเป็นแบบความคิดนั้นตัวผมแบบนั้นมันไร้ค่ามาก
อืม อืม
ที่ผมแบบ มันทำอะไรไม่ได้เลย
อืม
ถ้าผมคิดว่าผมทำไม่ได้ ก็คือหยุดแล้วปล่อยดูแม่ผมป่วย
อืม
ถูกไหมฮะ
อืม
ผม ทำไปทำไมผมคิดทำไมผมก็เลย
อืม
มันก็เลยต้องไปต่อผมคุยกับคนนี้คนนี้บอกไม่ได้อ่ะผมก็คุยอีกคน
อืม
ผมคุยไปเรื่อยๆผมคุยไปเรื่อยๆฮะ
อืม อืม
จนกว่าแบบว่ามันจะได้
อืม
ทำไปเรื่อยๆผมแล้วผมก็ต้องปรับต้องอะไรด้วยว่าให้มันดีขึ้นดีขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
อุปสรรคไม่ได้ทำให้เราต้องมายอมแพ้ไปกับมัน เราก็ต้องเอาชนะมันไปเรื่อยๆนะ
ครับ ไปเรื่อยๆ
ทุกชีวิตทุกคนมีอุปสรรคค่ะ ไม่ใช่แค่เอกดิฉันก็มีอุปสรรคคุณก็มีอุปสรรคแต่อย่างที่ผู้ชายคนนี้เขาพูดอะ จะปล่อยให้อุปสรรคมันตายไปกับเราเหรอ มันไม่มีวันอะ เราก็ต้องเอาชนะมันไปเรื่อยๆถ้าคุณว่าชีวิตคุณมันหนักแล้วที่มันแย่แล้วเด็กผู้ชายนี้19 ปีต้องหาเงินเดือนละ 150,000 บาทเพื่อรักษาแม่ของตัวเอง และดูแลครอบครัวและดูแลตัวเอง ถ้าอยากสนับสนุนเขาอยากช่วยเขา ดิฉันเปิดโอกาสให้คุณได้ทำตรงนั้น ขอบคุณที่มาเล่าประสบการณ์ให้เราฟัง ขอบคุณที่เอาหัวใจอันเข้มแข็ง ขอบคุณที่เอาตัวตนของคุณออกมาให้เราได้รู้จักมนุษย์อีกหนึ่งคนที่เวลาเราสู้มันต้องสู้ถึงขนาดนี้เลยทีเดียว ขอให้คุณสู้ต่อไปนะคะ
ใช่ครับขอบคุณพี่มากเหมือนกันขอบคุณมากครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับเอกอินทัศสัตยานุรักษ์ค่ะ
มากครับขอบคุณมากครับ
ชีวิตไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะแต่ถ้าเราจะผ่านมันให้ไปให้ได้ คุณก็ต้องทำได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าถ้าคุณจะต้องเซ็นบัตรประชาชนคุณจะเซ็นอย่างไรดิฉันจะมาบอกค่ะ
อย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอ แม้จะร้องไห้ จงลุกขึ้นสู้ไป